ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยืนยันนะคะว่าพร้อมหารือร่วมกับทุกพรรคการเมืองก่อนตัดสินใจกำหนดวันเลือกตั้งใหม่โดยเร็วค่ะ นายสุภชัยสมเจริญประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยนะคะว่าล่าสุดกกต.ยังไม่เห็นคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้การเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะโดยต้องรอดูคำวินิจฉัยว่าจะให้กกต.ปฏิบัติอย่างไร อย่างไรก็ตามกกต.พร้อมที่จะหารือร่วมกับพรรคการเมืองทุกพรรคเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับจัดการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยเร็วค่ะ
เราก็ต้องชี้แจงให้ประชาชนนั้นทราบว่า สิทธิของท่านเนี่ยมีความสำคัญนะครับหนึ่งเสียงก็มีความสำคัญต่อการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา
มีการนัดหมายเตรียมที่จะประชุมหรือว่าการดำเนินการกับพรรคการเมืองหรือยังคะว่าจะประชุมกันเมื่อไหร่ยังไง
ยังไม่เห็นคำวินิจฉัย ตัวจริงนะครับ ต้องดูในคำวินิจฉัยว่าให้กกต.ทำอะไรเราก็ทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยมา
ทางรัฐบาลส่งสัญญาณมาแล้วว่าพร้อมจะคุยกับกกต.
กกต.พร้อมเสมอฮะ โดยหลักแล้วเนี่ย การจะจัดการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ต้องฟังพรรคการเมืองเขาด้วยว่าเขาพร้อมไหม ไม่ใช่ว่ากกต.ไปกำหนด เพียงองค์กรเดียว
ด้านนายประวิตร รัตนเพียรกกต.ด้านกิจการการมีส่วนร่วมมั่นใจนะคะว่าการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้จะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า70% โดยไม่กังวลว่าสถานการณ์การเมืองในขณะนี้จะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งสวค่ะ
เป้าครั้งนี้เราก็พยายามที่จะให้ มีตัวเลขใกล้เคียง 70% หรือ 70% ขึ้นไปครับ
สถานการณ์ทางด้านการเมืองนี้จะส่งผลกระทบต่อการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสว
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนสามารถแยกได้ถูกนะครับ เราไม่ใช่เลือกตั้งสวเป็นครั้งแรก เลือกตั้งสวครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งหลังจากที่สวปี 51 เนี่ยครบวาระนะครับพี่น้องประชาชนทราบดีเราได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าการทำงานของสวเนี่ยไม่เหมือนกับสสนะครับแล้วการเลือกตั้งของท่านในครั้งนี้เนี่ยท่านเลือกแล้วพอเขาได้เป็นเนี่ยนะครับเขาอยู่ได้ครั้งเดียวนะครับไม่ได้อยู่ต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสำคัญเหลือเกินทั้งในเรื่องของการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลการแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งนะครับการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจสำคัญครับอยากให้พี่น้องประชาชนได้กรุณาก้าวเท้าออกมาจากบ้านวันที่ 30 ครับ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประธานกกต.และคณะร่วมกันแจกแผ่นพับให้กับผู้สัญจรผ่านทางพิเศษบริเวณด่านเก็บเงินประชาชื่นเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวในวันอาทิตย์นี้โดยมีคณะนางสาวไทยเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ